พี่น้องมาเบิ่งไฟแสน
ให้เวลา10 วิ
มาเบิ่งไฟแสนเจนจิราเนาะพี่น้องเจนจิรา จุดงานบุญบั้งไฟตำบลพรมสวรรค์อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด
การลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับวมังกรดัง จากปราณ ทำคะแนนได้ 350 คะแนนนะครับ
เจนจิรากำลังใส่ต่อสายไฟพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้ว ต่อสายไฟเรียบร้อยเนาะ
32ครับเจนจิลา
เจนจิราพี่น้องมาเบิ่งผลงานกันเนาะ เจนจิรา นะมาลุ้นกันพี่น้องบ่าเนาะ ทีมงานลงมาจากฐานแล้ว มาเบิ่งไฟแสนเจนจิรา เจนจิรา โอ้ ไปแล้วเจนจิรา ไปทางมวิกีฟ้าคนดันไปดันไป
ลากไปลูกลากไป ลากไปก่อนลูกลากไปก่อน
ลากไปลากไปเจนจิราลากไป
45 47 50 ลุ้นกันเบิ่งกันไปถึงทิศทางร่มทัน
ทีมงานเจนจิรานะพี่น้องเนาะ
ถือว่าเป็นที่รับทางร่มดีเหลือเกิน
เจนจิราทีมงานเจนจิราพี่น้อง
สุดยอดของความเบาท่าน เบามากๆ
ทีมงานดอกคูณพี่น้องบ่าวดอกคูณเนาะกำลังจับเวลา บั้งไฟแสน
บอกกล้าว่าดอก <laughs> ผู้ใดมาสะกิดข้างหลังเนี่ยจะพึ่งว่าได้บาดอกคูณมาสันมา ครับผม150ผ่านไป เป่ากันเริ่มคุมมุมคุมมุม บัตรได้แถมคนปากซี พี่น้องในเรือมากๆนะครับ พี่น้องให้แนมขึ้นไปนะครับด้านบนฝาขาวไล่ๆบางๆขึ้นไปประมาณ4 ว่าท่าน มัน4 ว่า นั่นเร็วมาก จะเป็นอย่างนี้เด้อ <laughs> เป็นบั้งไฟที่วนดีท่านมันวนดีมันบ่นิ่งนะครับมันวนดีอยู่ดอก190ผ่านไป
สุดยอดสุดยอด190ผ่านไปพี่น้อง เจนจิราเนาะ เจนจิรา
ลงดีวนดี อันปลาขาวๆน้อยๆจะดอขึ้นทั้งชั้นอย่างกัน อยู่ด้านขวามือนิดๆครับ สูงครับสูงมากๆ220ผ่านไป เพิ่นไม่ยิกไว้อยู่จะเว้าจะเบาเพิ่นว่า ด้านขวาปลาขาว กาบเหลืองมาก ขวามือครับขวามือ เบาครับเบา250ผ่านไป
เบาดีเลยเนาะ250แล้ว เจนจิราพี่น้องเบาดีครับ
ป่าน้ำเงินพื้นเดียว พลิกแวบพลิกแวบ วนดีครับวนดี270ผ่านไป
บรรยากาศในงานพี่น้องเนาะ กรรมการกำลังจับเวลา
ปล่อยรถค่อยเคลื่อน ลงดีท่าน
อาศัยคณะกรรมการที่จับเวลาจ้ะ
300ผ่านไป
400มีป่ะ400มีเนาะ
จะได้เป็นร้อยอยู่บนได้ หลุดไปครับหลุดไป
เห็นมี400คือฟ้าเนาะน้องไฟอยู่ท้องฟ้าเนาะ เจนจิรา อยู่ท้องฟ้าหลายๆไปไหนท้องฟ้า
ป่าน้ำเงินพื้นเดียวครับเนี่ย
โอ้น้องฟาน
หางโครงรับลมดีเหลือเกิน
350กว่า
แต่ถือว่าดีอยู่ใครอยู่
330
สว่างมีอยู่บ่
ผ่านไป
ได้สว่างได้ไปอยู่บ่
ที่เด้อผู้ใดสิเห็นอย่างก็ออกมาข้างนอก ไปสิแก้บนแก้ล่างกับมาทั้งที่
น้ำไป น้ำไปน้ำเบาดอกพุดพี่น้อง
เบาบ่นอ
อ๋อ
เบาดีเบาดี ได้อยู่ได้อยู่ รถไปที่ได้ 400เลย
บรรยากาศฟ้าแจ้งๆเนาะพี่น้อง
บอลรถไฟเครื่อง
ฟ้าแจ้งๆเนาะ มันว่าอะไรมันก็ได้เงินบาทนั้นนี่แหละเบาดี
โชคดีเบาดีครับ
<laughs>
เจนกีฬา
เจนกีฬา
370ผ่านไป
โอ้ ซีเท่าไหร่มาโหลดตี ซีเท่าไหร่มาโหลดมันบ่
งาม พี่น้องเห็นไหมเบิ่งฝาขาวสองก้อนนั่น นะครับเขาตรงกลาง
310
พุ่นละ20 30พุ่นละ
ถึงอยู่บ่50
โอ้ยบอกครับ
โอ้แต่มันก็ลงมันก็บ่เร็วเลยเนาะค่อยลงเรื่อยๆอยู่
ฝาขาวและบาง
ส่วนพี่น้องถึกเสียงแมบๆอยู่ว่า
400ผ่านไป
โอ้400ผ่านไปแล้วพี่น้อง
ฝาขาวครับ
เอา
ด้านบนฝาขาวหนึ่งว่า
เอา ลงมาครับกี่ฟ้าขาวๆพี่น้องเนาะมากี่ฟ้าขาวๆแล้ว
10 ผ่าน
สั้นที่สองพี่น้องลงมาสั้นที่สองแล้ว
20ผ่าน อย่างที่บอกดอกคุณวายดีนะครับ ลดนะ
ตึง
ตึง430
โอ้430ออกมาแล้วนะพี่น้องเนาะเวลาออกมาแล้ว 430
เพื่อนแน่เขานำสลับกันครับ
เจนจิรา
เอาใส่บังไฟไปใส่เบิดบาท